สวัสดีค่ะ วันนี้ Trendy Lady นะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นแฟชั่น Mix and Match อีกเอ่อแนวหนึ่งนะคะ คราวที่แล้วเราจะติดหรู เพราะเราอยากให้มันเป็นลักษณะสไตล์แบบนั้นนะคะ วันนี้มาดูแบบว่าน่ารักน่ารักขี้ผัวโนเนะดีกว่านะคะ เปลี่ยนสไตล์กันบ้างนะคะ ย้อนวัยกันนิดนึงนะคะ ช่วงนี้เห็นว่าลายจุดกำลังมาแรง เรามาดูชุดลายจุดของเราดีกว่า มีทั้งสีขาวและสีดำนะคะ เดี๋ยวเราเอามาเลือกกัน คราวนี้เนื่องจากมันสั้นมากเนี่ย เราควรจะต้องมีกระมีกางเกงใช่ไหมมันสั้นมากเราอาจจะต้องมีกางเกงสักหน่อย เราก็ไปเลือกตัวกางเกงสั้นที่จะใส่ข้างในนะคะ กันโป๊นะคะ ต้องหยิบตัวนี้มาละเป็นลายจุดเหมือนกันเลย คราวนี้วันนี้นะคะ พอเราได้ชุดแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะใส่สีอะไรตอนเสร็จแล้วดีกว่า อาจจะเป็นสีดำนะคะอาจจะดูโอเคหน่อย วันนี้อาจจะไม่ได้ทำผมเพราะว่านี่ ใส่หมวกดีกว่า เพราะว่าเพิ่งจะสระผมมานะคะ เชื่อว่าผู้หญิงหลายๆคนเวลาสระผมแล้วก็แบบว่า ถ้าเกิดมาใส่เจลใส่สเปรย์เซ็ตผมอีกกลับมาก็ต้องมาสระผมอีกอาจจะรำคาญเพราะโอ๋ก็เป็นคนหนึ่งแบบนั้นเหมือนกันโอ๋ก็อาจจะเลี่ยงนะคะ ให้เก๋ๆหน่อยแล้วก็หยิบหมวกที่เราคิดว่ามันเหมาะกับชุดแล้วก็มันน่ารักดีมาใส่ช่วงนี้แดดร้อนด้วยนะคะ ก็ใส่ไปกันแดดได้ด้วยเหมือนกันนะคะอ่ะ แล้วก็เป็นดูเป็นแฟชั่นหน่อยวันนี้เราจะแต่งหน้าโดยใช้อายไลเนอร์ดีกว่านะคะ เคล็ดลับที่วันนี้เราจะทำก็คืออยู่ที่ตัวอายไลเนอร์เนื่องจากว่าชุดของเราเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเด่นแหละ คราวนี้เราจะไม่แต่งหน้ามาก เราจะเพียงต้องการให้ตาเด่นโดยใช้อายไลเนอร์ขีด ขอบตาข้างบนนี่เองนะคะ วันนี้นะคะเราจะทาตานะคะ โดยใช้อายไลเนอร์นะคะ อันนี้โอเลือกใช้ L'Oreal Super Liner นะคะ อันนี้ค่อนข้างเส้นเล็กแล้วก็คมดีนะคะ คราวนี้จะเห็นว่าข้างหนึ่งที่โอกรีดไปแล้วเนี่ยจะกรีดให้มันบางๆ ติดกับขอบตาที่สุดนะคะ
Someday, when I'm awfully low, when the world is cold, I will feel a glow
ส่วนสำคัญที่ โอมักจะเน้นนะคะเวลาทาอายไลเนอร์น่าจะเป็นเรื่องของด้านหางตานะคะ
just thinking
ที่จะให้มันเชิดขึ้นแบบไหนมันก็จะส่งผลให้ตาเราดูหวานดูเฉี่ยวดูคมได้นะคะ
Your love
คราวนี้เราก็จะมาดูว่าสองข้างเนี่ยมันเท่ากันไหมเหมือนกันไหมจะแต่งอะไรเพิ่ม
with your smile so warm
นี่นะคะ วันนี้เราก็จะทาตาให้เข้มหน่อยเพราะกรีดไปกรีดมาชักหนักมือนะคะ
and your cheeks so
แล้วค่อนข้างกรีดเป็นเส้นเล็กลำบากก็เลยกรีดให้มันโตหน่อยนะคะ ก็จะเห็นว่า
for me but to
สำหรับคุณผู้หญิงที่ตาเล็กๆน่าจะเหมาะมาก คนที่ตาโตอยู่แล้วก็จะเหมาะเหมือนกันนะคะ เพียงแต่อย่างอื่นเราก็ไม่ต้องเติม ก็ถือว่าสะดวกสบายดีนะคะกรีดอายไลเนอร์อย่างเดียวเลยนะคะ ที่เหลือแล้วก็ปัดแก้มปัดขนตาปัดมัสคาร่าปกติ เวลาเราปัดแก้มนะคะ เราก็ต้องปัดกรามแล้วก็ปัดส่วนนี้ด้วยนะคะ ให้ดูรูปหน้าเรียวลงมานิดนึง มาคาแห้งแล้วเราก็ปัดขนตาได้เลยนะคะ แต่จริงๆเนื่องจากเราทาอายไลเนอร์เนี่ยค่อนข้างเข้มมากอยู่แล้ว บางทีเราก็ไม่จำเป็นต้องปัดมาสคาร่าก็ได้นะคะสำหรับขนตาบนแต่ขนตาล่างก็น่าจะปัดนิดหน่อยนะคะ เพราะให้รับกัน แต่ไหนๆแล้วอาจจะปัดสักนิดนึงนะคะ ปัดบางๆก็ได้ แต่บางทีเวลาโอ้ขี้เกียจก็จะไม่ปัดขนตาบนนะคะเนี่ย วันนี้เราปัดขนตาบนแบบไม่ต้องหนามากนะคะ บางๆก็พอ เพราะว่าความเด่นมันจะอยู่ที่อายไลเนอร์ขอบตาเราอยู่แล้วนะคะ ขนตาล่างเราก็จะเน้นให้มันเยอะนิดนึงนะคะ มันจะได้รับกับขอบตาบน ทาปากนี่ก็เสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ถือว่าเราได้แต่งหน้าแต่งตัวเสร็จแล้วนะคะสำหรับชุดที่เราเลือกก็เป็นลายจุดสีดำนะคะ กันโป๊นิดหน่อยแล้วก็นี่ก็จะใส่เสื้อข้างในแบบนี้นะคะ แต่จริงๆถ้าเราต้องไปในที่ที่อากาศเย็นหน่อยนะคะ เราก็อาจจะมีเสื้อใส่ข้างในก็ได้เดี๋ยวคราวหน้าออกจะแต่งให้ดูนะคะ แต่สำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะต้องออกไป ข้างนอกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ค่อนข้างร้อนนิดนึงโอก็เลยไม่ใส่เสื้อตัวข้างในแล้วกัน ถือว่าใส่สบายๆนะคะ คราวนี้วิธีการใส่หมวกเนี่ยเราจะใส่แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะพับหมวกขึ้นมาแบบนี้ก็ได้ จะดูเก๋ๆดีอีกแบบนึงนะคะ หรือว่าจะเปิดขึ้นมาหมดแล้วเป็นอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่เราเลือกเลยนะคะ ผมของเราเนี่ยที่เพิ่งสระมาเนี่ยค่อนข้างจะมีน้ำหนัก คราวนี้เราก็ไม่จำเป็นต้องทำอะไรมากนะคะ ก็ดีถือให้ผมได้พักด้วยแล้วก็ใช้หมวก เสริมเอานะคะ วันนี้เราก็ใส่เครื่องประดับแนวสีขาวด้วยนะคะ ตุ้มหูต่างหูนาฬิกาแหวนสร้อย ให้มันตัดกับชุดสีดำของเราค่ะ พร้อมแล้วค่ะไปเลยค่ะ